การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐที่มีแนวโน้มเร็วและรุนแรงกว่าคาด จากภาวะเงินเฟ้อในระดับสูง และมาตรการ quantitative tightening รวมถึงการไหลออกของ fund flow ระยะสั้นในช่วงการจ่ายปันผลของบริษัทในตลาดหุ้นไทย ทำให้เงินบาทอ่อนค่าที่สุดในรอบ ห้า ปี แต่เงินบาทที่อ่อนค่าก็ส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มส่งออก ที่จะได้เปรียบในแง่การแข่งขันจากค่าเงิน เราจึงจะไปสืบพร้อมกันว่า สาม หุ้นเด่นที่ได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่าจะน่าเข้าไปลงทุนจริงหรือไม่ พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon เงินบาทอ่อนค่าสุดในรอบ ห้า ปี แตะระดับ สามสิบสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ส่งผลดีต่อกลุ่มส่งออก โดยเฉพาะหุ้นที่มีรายได้หลักจากตลาดต่างประเทศ บทวิเคราะห์ล่าสุดจากบล เค ที บี เอส ที ยกให้เอเชียน ซัน และ เอส เอ็ม พี ซี เป็นหุ้นแนะนำน่าลงทุนจากเงินบาทอ่อนค่า พร้อมกับระบุว่าในรอบนี้ไม่เลือกหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากผลประกอบการไตรมาสแรกปีนี้ไม่ค่อยน่าสนใจ และราคาหุ้นถูกกดดันจากการปรับตัวของราคาหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีโลก เนื่องจากดอกเบี้ยขาขึ้น แกะรอยราคาหุ้นพบว่ามีเพียง เอส เอ็ม พี ซี ที่ราคาหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น ส่วนเอเชียนกับซันยังเป็นภาพการแกว่งตัวแบบไซด์เวย์ ด้านผลการดำเนินงานเริ่มที่เอเชียน รายได้ค่อยๆฟื้นตัวต่อเนื่องจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะ สอง ปีล่าสุด กำไรเติบโตโดดเด่น ปี หกสี่ ทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาท หลังควบคุมต้นทุนได้ดี เช่นเดียวกับซันที่ สอง ปีล่าสุด รายได้และกำไรเติบโตต่อเนื่อง จนปี หกสี่ รายได้เกือบแตะ สามพัน ล้านบาท กำไรทะลุ สองร้อย ล้านบาท ส่วน เอส เอ็ม พี ซี รายได้และกำไรก็เติบโตต่อเนื่องเช่นกัน ปี หกสี่ รายได้เกือบแตะ ห้าพัน ล้านบาท ส่วนกำไรทะลุ เจ็ดร้อย ล้านบาทแล้ว เงินบาทอ่อนค่าเป็นเพียงประโยชน์ส่วนหนึ่ง แต่การดำเนินธุรกิจต่างหากที่เป็นปัจจัยหลัก ส่งผลมายังบรรทัดสุดท้าย หรือกำไรสุทธิ ซึ่งเราจะไปหาคำตอบพร้อมกันจากแนวโน้มพื้นฐานในบทวิเคราะห์ เริ่มต้นที่เอเชียนทำธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยง อาหารแช่แข็ง และอาหารสัตว์น้ำ ส่วนใหญ่รับจ้างผลิต โดยสัดส่วนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกไปสหรัฐและ อี ยู ระยะสั้นยังคงได้รับผลกระทบจากต้นทุนสินค้าที่เพิ่มขึ้นในทุกธุรกิจ ทั้งค่าขนส่ง ต้นทุนวัตถุดิบ แต่เงินบาทอ่อนค่าจะส่งผลบวกในช่วงถัดไป เนื่องจากสัดส่วนการส่งออกของบริษัทคิดเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด อีกทั้งมีคาตาลิสต์จากการนำบริษัทลูก เอ เอ ไอ ที่ทำธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงเข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นในช่วงปลายปีนี้ ซันทำธุรกิจผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานแปรรูปและผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเกษตรอื่นๆ ส่วนใหญ่รับจ้างผลิตมีรายได้จากการส่งออกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด นักวิเคราะห์มีมุมมองเชิงบวกต่อผลประกอบการในปีนี้ คาดว่าจะเติบโตทำระดับสูงสุดใหม่ จากการขยายตลาดใหม่ในอังกฤษและตะวันออกกลาง การเติบโตรายได้ของกลุ่มสินค้าพร้อมรับประทาน ภายหลังรับรู้กำลังการผลิตใหม่เต็มปี โครงการผลิตไฟฟ้าไบโอแก๊สช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าและการปรับเพิ่มราคาขายช่วยชดเชยต้นทุนอลูมิเนียมที่สูงขึ้นได้ ส่วน เอส เอ็ม พี ซี ผู้ผลิตและจำหน่ายถังก๊าซปิโตรเลียมเหลวและถังทนความดันชนิดต่างๆ ด้วยกำลังการผลิต สิบ ล้านใบต่อปี จึงเป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก นักวิเคราะห์มองว่าแนวโน้มปีนี้สดใส หลังปัญหาการขนส่งคลี่คลายเร็วกว่าคาด ทำให้สามารถส่งมอบสินค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการและการเน้นขายถังแก๊ส สาม ส่วน มีมาร์จิ้นสูงกว่าถัง สอง ส่วน ทำให้อัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้น ขณะที่ความถูกแพงของราคาหุ้นจากค่า พี อี พบว่าราคาหุ้นเอเชียนกับ เอส เอ็ม พี ซี เทรดที่ค่า พี อี ล่าสุดใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย สาม ปี ส่วนซันเทรดที่ค่า พี อี ล่าสุดราว สิบเก้า เท่า สูงกว่าค่าเฉลี่ย สิบสาม เท่า ด้านความเห็นนักวิเคราะห์ใน ไอ เอ Consensus ส่วนใหญ่ยังแนะซื้อหุ้นทั้ง สาม บริษัท โดยเอเชียนกับซันมีอัพไซด์มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะได้ประโยชน์จากเงินบาทอ่อนค่า และพื้นฐานยังมีแนวโน้มที่ดี แต่ด้วยเป็นหุ้นขนาดกลางถึงเล็ก จึงอาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง เพราะราคาหุ้นอาจจะเคลื่อนไหวหวือหวามากกว่าหุ้นขนาดใหญ่